โอเคอันนี้เป็นเรื่องอันนี้อาจจะเป็นเรื่องความเห็นส่วนบุคคลเนาะแต่ว่า ความเห็นผมก่อนละกันก็คือ
เออ
ผมมาเคยเล่าว่าผมเป็นนักเรียนสายภาพยนตร์มาก่อนนะครับแล้วก็ผมดูภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้วก็ดูมาจากหลายๆประเทศละกัน คือ ภาพยนตร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเป็นภาพยนตร์มันเป็น cinema ได้อะ มันการคิด การคิดของพล็อตการกำกับเรื่องราวคือมันเป็นภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นในหนึ่งเรื่องใน2ชั่วโมงที่คุณเข้าไปดูในโรงหนังอ่ะมันคือการ
อืม
ที่ผู้สร้างเขากำหนดคอนเซปต์อย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็นำเสนอสิ่งเหล่านั้นมาให้มัน complete ในตัวเองนั่นคือภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง ที่มันควรจะเป็นอ่ะแต่ว่าในหลังๆมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าโลกของธุรกิจเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เยอะมาก นะ ก็เลยเข้าใจได้ว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยบางทีมันขายแค่ภาพยนตร์อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอต่อการตลาด มันก็เลยเป็นเรื่องของแบบอย่างมาเวลก็มี MCU นะที่แบบว่าสามารถแบบทำหนังที่เป็นต่อเนื่องกันหลายๆภาคเพื่อให้คนติดตามการเป็นจักรวาลแบบว่าเอ้ยคุณต้องดูให้ครบทุกเรื่องเพื่อแบบเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดโดยรวม หรือ ญี่ปุ่นชอบทำเขาจะเรียกว่า Mixed Media Mixed Media ก็คืออ่ะใน
เดีย
title งานชิ้นนี้เนี่ยอาจจะมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งแอนิเมชันมีทั้งเกม อะไรออกมาแบบหลายๆอย่างเพื่อให้แบบเฮ้ยคนที่ติดตามหลายๆอย่างเนี่ยจะไปติดตามแบบหลายๆ media ด้วยกันหรือคนที่แบบเป็นคนชอบดูอนิเมะก็จะได้แบบเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้แม่งมีอนิเมะด้วยว่ะลองดูอนิเมะสิเผื่อเขาจะแบบดูอนิเมะแล้วชอบก็จะไปได้ไปเล่นเกมต่อคือวิธีนี้เขาเรียกว่า Mixed Media รวมถึงแบบคนไปอ่านมังงะหรือนิยายด้วย ซึ่ง การทำ Mixed Media สำหรับผมคือไม่ใช่เรื่องผิดเว้ย แต่ว่าที่ผมติดตามมาหลายๆ ครั้งในเรื่อง Mixed Media เนี่ย ผมเจอเคสแบบ Shin Kamen Rider บ่อยมาก คือ media ตัวหนึ่งอะ มึงไม่ complete ในตัวเองอะ คือคุณกลายเป็นว่าแบบ นี่ ฝั่งพี่จินกินอะไรอยู่ป่ะกอบแก๊บกอบแก๊บ
ไม่กินไม่กินอ๋อผมนั่นผมขยำยาเล่นโทษที
อ๋อมันเสียงมันเข้ามาเว้ยพี่มันเป็นมันแพ็คแพ็คแพ็ค
ความผิดตัวเอง เออขอโทษขอโทษขอโทษผมขยำยาเล่นโทษทีโทษทีเออ
ครับ ผมพูดอะไรลืมเลยดูดิ กลายเป็นว่าอย่างแบบชิ้นอ่ะ
การทำมีเดีย
อ่ะ
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน Final Fantasy 15นะเกมแห่งเกมในดวงใจของผมเองและใครหลายๆคน ขอภาพประกอบนิดนึง
อ้าวอะไรคุณจะด่าเกมในดวงใจเสียงั้นเลยนะ
ผมจะด่าเกมในดวงใจผมเอง
<chuckles>
เพื่อความแฟร์ว่าผมก็สามารถด่ามันได้ถ้าผมชอบอ่ะเดี๋ยวขอเอารูป
เออ
Final 15มาประกอบก่อน
แล้ว เกมที่ผมชอบผมก็สามารถด่ามันได้เออโอเค
อ่านะใช่ไหมเดี๋ยวนะขอเวลาเซฟรูปแป๊บนึง
นิดหนึ่ง ได้ก็คือเฮ้ยไอ้การ Mixed Media ผมไม่มีปัญหาถ้าหนึ่ง มันจบในตัวหมายถึงอ่ะยกว่า dot hack เนี่ยอ่าอนิเมะมีอนิเมะมีเกม แต่เนื้อเรื่องคืออนิเมะมาก่อน
อ่า
แล้วก็จบอนิเมะแล้วมันต่อด้วยเกมคือเนื้อเรื่องมันต่อกัน
อ่า
คือมันไม่ได้เป็นคือมันไม่จำเป็นต้องอะไรนะมันสามารถดูอนิเมะก่อนได้มันมีเหตุการณ์ก่อนนะคือเหตุการณ์มันเรียงไปเลย
อืม
อ่ะอันนั้นหนึ่งสองคือเหตุการณ์คู่ขนานกันก็ได้แต่ต้องเป็นเรื่องเส้นเรื่อง
อืมอืมอืม
อ่าจะยกกันดั้มก็ได้กันดั้มเนี่ยอามุโร่ก็สู้ไปใช่ป่ะ side story มันก็มีอยู่อามุโร่อยู่บนอวกาศสู้บนอวกาศบนโลกก็มีสงครามอยู่อันนี้คือคู่ขนานกันอย่างนี้ก็โอเค
อืม อืมอืมอืม ครับ ครับ
คือมันเกิดในช่วงเวลาเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละที่
อ่าอ่า
เฮ้ยแต่แบบจะมีกันดั้มบางอันที่ผมเคยยกนิ้วให้โทมิโนะไปแล้วอย่างเช่น G No Reconquista เนี่ย
อืมอืมอืม
เรื่องเดินไปแต่คุณจะเข้าใจว่าทำไม context ของเรื่องเป็นอย่างนี้คุณต้องไปอ่าน คอลัมน์ต่างๆที่โทมิโนะเขียนในนิตยสารต่างๆซึ่งถ้าคุณไม่อ่านคุณไม่เข้าใจว่าทำไมตัวละครใน
อืม
G Reconquista มันคิดอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งไอเนี้ยผมก็ชมโทมิโนะในการยกนิ้วไปแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ใช่นิ้วโป้ง
อ่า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 
มึงคิดได้ยังไง
อืมอืม
ไออย่างเงี้ยซึ่งเป็นไออะไรที่เป็นเคส G No Reconquista เนี่ยผมกับบอลไม่ชอบเลย
อืม อืมอืม
คือกลายเป็นว่าคือกูจะเข้าใจ หนังมึงทีวีมึงกูต้องไปอ่าน pamphlet มึงที่มันอยู่
อืม
ที่ไม่อยู่ใน media มึงอ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่เข้าท่า
ครับ อ่ะอ่ะผมยกตัวอย่าง
อืม
Final 15นะอันนี้ผมจะเล่าคร่าวๆนะคือมัน spoil Final 15 นะแต่ผมเชื่อว่าจนบัดนี้แม่งไม่มีใครแคร์แล้วแหละคือ
อืม
Final 15นะครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆนะก็คือไอ้แบบเป็นอาณาจักรสองอาณาจักรตีกันนะแล้วแต่ว่า
อืม
กุญแจของการกอบกู้อาณาจักรหนึ่งที่ล่มสลายที่พ่ายแพ้ไปเนี่ยคือการแบบว่าเอาแหวนของกษัตริย์เนี่ยไปแบบรับพลังมาเพื่อทำลายล้างความชั่วร้ายว่าง่ายๆแล้วไอ้พระเอกเนี่ย เขาจะต้องเดินทางไปอีกอาณาจักรหนึ่งเพื่อแบบ ไปตามหาอาวุธของกษัตริย์เพื่อจะแบบได้รวบรวมพลังของกษัตริย์กลับมาว่างั้นในระหว่างที่พระเอกแบบเดินออกเดินทางไปเนี่ยอาณาจักรของตัวเองก็โดนบุก นะครับแล้วกษัตริย์ของอาจารย์ไอของพระเอกเนี่ยก็ถูกสังหารตายว่าง่ายๆพ่อตาย
<chuckles> อาๆ
ซึ่ง Final 15ครับเกมนะฮะ พ่อพระเอกตายเนี่ยอยู่ในหนัง King's Grave นะฮะพ่อพระเอกตายด้วยได้ยังไงเอ้ยอาณาจักรล่มสลายได้ยังไง ในเกมจะไม่มีการเล่าใดๆเลยจะมีการพูดถึงว่าพระเอกเห็นข่าว
ล่มสลายแล้ว
ไม่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ฮะ
ใช่ไงก็คือล่มสลายแล้วไง
เออฮะพ่อกูตายอาณาจักรล่มสลายโอ้ไม่โอ้เศร้า
<chuckles>
นั่นคือ
หนักกว่านั้นคือไอ้ตอนที่ล่มสลายอะนางเอกแม่งอยู่ในเมืองหลวงพระเอกยังไม่รู้เลย
เออ เออแล้วนางพระเอกกำลัง
อยากจะรู้ว่าเรื่องเกิดอะไรขึ้นคุณต้องไปดูหนัง
ใช่แล้วเป้าหมายการเดินทางของพระเอกคืออะไรไปตามหานางเอกในอีกเมืองหนึ่งแต่ว่า
เออซึ่งไม่ได้เฉลยในเกม
เหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่ บ้านเกิดเมืองล่มสลายพ่อโดนฆ่าเนี่ยนางเอกอยู่ในเมืองมึงเอง อ่ะกูก็แบบฮะ แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยอยู่ในหนังหมดเลยนะ King's Grave นะเออ ซึ่ง
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะใส่ในเกมได้ไว้คือพอพระเอกไปอย่างงี้ป่ะแล้วก็ขึ้นพอจบบทหนึ่งขึ้นอีกโรงหนึ่งว่านางเอกกลับมาแล้วเราเป็นนางเอกแล้วอยู่ในเมืองนั้นแล้วเกิดเรื่องกันอ่ะจริงๆมันทำได้
เออ ใช่
ไม่ทำ
มันหั่นคอนเทนต์เพื่อไปทำ mixed media ไง แล้วอันเนี้ยในตัวละครสี่ตัวเนี้ย
อืม
ไอ้พรอมโตขวาสุดนะฮะที่เป็นหนุ่มหัวทองแล้วก็ชอบถ่ายรูปถือปืนเนี่ย ท้ายสุดเขาก็จะเผยว่าไอ้พรอมโตเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็น หนึ่งในเด็ก เด็กที่จะถูกนำไปดัดแปลงเป็น พวกแบบทหารไซบอร์กของฝ่ายศัตรู
นางเอกเป็น King Game อะนะเอาฝ่ายศัตรูโอเคโทษทีเออ
ฝ่ายศัตรูเนี่ยฝ่ายศัตรูของพวกแบบไอ้พวกจักรวรรดิ empire ตรงนั้นแหละ ซึ่ง อะไรนะ ไอเรื่องราวของพรอมโตตัวเนี้ยว่าแบบเออมึงตอนเด็กมึงแบบว่ามึงออกมาจากมึงเคยเป็นเด็กที่โดนเคยจะโดนเกือบโดนทดลองแล้วก็
อ๋อต้องไปดูอนิเมะเหรอ
หนีกลับมาอยู่ในอนิเมะ
เชี่ย <chuckles>
อยู่ในอนิเมะซึ่งก็แบบว่าโอ้ไอ้เหี้ย
อ้าว
แยกกันอย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วอันนี้แล้วอีกอันหนึ่งคือไม่ใช่แค่แยกหนังกับอนิเมะแล้วในเกมมึงเองนะฮะมันจะมีเหตุการณ์ประมาณว่าแบบ ไอพี่กาดิโอไอตัวซายกาดิอุสที่ถือดาบใหญ่ๆประมาณว่าแบบมันไปสู้
อืม
พี่ชายนางเอกแล้วแพ้
ตัวทางซ้ายในเกมเออในภาพโอเค
เออ ในภาพจะบอกว่าสู้แล้วแพ้แล้วก็แบบว่าเขารู้สึก hurt มากว่าแบบ เขาเป็นตระกูลของแบบที่ได้ชื่อว่าโล่ของกษัตริย์เออว่าแบบคนที่จะปกป้องกษัตริย์ได้แต่ว่าในซีนการต่อสู้หนึ่งมึงสู้แพ้แล้วแบบพระเอกเกือบโดนฆ่าอะไรเงี้ยมันทำให้มัน hurt มากเว้ย แล้วอยู่การเดินทางมันก็จะบอกว่า ผมรู้สึกผิดมากกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ผมขอไปพิจารณาตัวเอง ออกไปขอออกจากทีมไปพิจารณาตัวเองสักพักหนึ่ง แบบว่าหวังว่าเพื่อนๆจะรอผมอะไรเงี้ยมันพูดประมาณนั้นแล้วมันก็ออกจากทีมไปแวบหนึ่งเว้ย แล้วพอเล่นเกมไปเรื่อยๆเล่นเกมไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็คือแบบพอพระเอกได้แบบไปแก้ปัญหาให้เมืองเมืองหนึ่ง
ไปเกมอีกเกมหนึ่ง
ไอ้กาดิโอก็กลับมาแล้วก็มาช่วยพระเอกได้อะไรเงี้ย แล้วก็มาพร้อมกับแบบว่ามีบาดแผลเพิ่มขึ้นมาแล้วบอกว่า ผมไปเคลียร์ปัญหาจิตใจตัวเองมา ตอนนี้เราพร้อมจะร่วมทีมกันต่อแล้ว แล้วแบบ ก็ ไม่รู้สุดท้ายก็คือเล่นจนจบก็จะไม่รู้ว่ามึงหายไปไหนมานะครับ มีคนวาดไปโดจินเป็นโดจินวายว่ากาดิโอไปผับลุงกล้ามผิวดำ <laughs> ซึ่งแบบว่า ซึ่งเชี่ยมากอันนั้นนะซึ่งแบบ
<laughs> แต่มันไม่ได้หั่นเป็นอีกเกมอีกเกมหนึ่งใช่ป่ะมันไม่
มันหั่นเป็น DLC ขายแยก
นั่นไงเหี้ยสันดาน
ไอ้เหี้ย นานที่จะเล่าก็คือการคุณเอาการตลาดมาทำให้เหมือนกับว่ามาหั่นให้คอนเทนต์ที่คุณควรจะสมบูรณ์อ่ะมันไม่สมบูรณ์เพื่อคุณให้เอาไป
อ่ะ
ให้ลูกค้าเพื่อไปซื้อไปจ่ายตังค์กับสิ่งอื่นๆเพิ่มขึ้นเพื่อ
หมุนป่ะหมุนป่ะ
ให้มันสมบูรณ์อ่ะไม่นะ
เออไม่หมุนละโอเค
ไม่หมุนนะ
โอเคไม่หมุนละไม่หมุนละโอเค
คือ Mixed Media หรือ
ต่อ
Mixed Media ที่ผมมองว่ามันแฟร์กับคนกับลูกค้าคือเฮ้ย media ตัวเนี้ยสมบูรณ์แบบในตัวเองแล้วแต่ว่าเรามี side story อื่นๆที่แบบน่าสนใจกว่านี้อีกนะ สมมุติว่าถ้ามองเป็นจิ๊กซอว์อย่างนี้แล้วกันมองเป็นจิ๊กซอว์สมมติว่าจิ๊กซอว์รูป สมมุติรูปโมนาลิซาสมมติอ่ะเป็นจิ๊กซอว์รูปโมนาลิซาแผ่นหนึ่ง คุณสามารถต่อจิ๊กซอว์นี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ในแผ่นนี้ แล้ว ถ้าคุณจะจ่ายเงินเพิ่ม media อื่นนะนี่คือภาพของลูกหมาที่นั่งอยู่ใต้เก้าอี้ของโมนาลิซาคุณอยากเห็นไหมถ้าอยากเห็นก็เอามาเอาจิ๊กซอว์นี้ไปต่ออีกสิ นี่คือ mixed media ที่ผมรู้สึกว่ามันแฟร์กับคนลูกค้าคือแบบว่าเอ้ยคุณเสพอันนี้เต็มๆปุ๊บมีสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากนี้ที่ทำให้คุณสามารถ enjoy กับมันได้เพิ่มอีกแล้วก็ไปจ่ายเงินซื้ออื่นๆเพิ่มได้ แต่สิ่งที่ Mixed Media เหล่านี้ทำรวมถึง Shin Kamen Rider ที่แยกเรื่องราวของอิจิโร่ไปอยู่ในมังงะเนี่ย มันคือ
อืม
จิ๊กซอว์โมนาลิซาภาพนี้แม่งไม่เต็มมันจะขาดอีกประมาณ10ชิ้น10ชิ้นนี้คุณต้องไปจ่ายเงินซื้อสิ่งอื่นเพิ่มมาเพื่อเอาไอเนี้ยมาต่อให้ครบ ซึ่งผมว่า
อืม
ผมไม่ชอบวิธีแบบนี้เลย อืม
แปลแต่แบบเอ้ยแต่ไอ้อย่างเงี้ยไม่ชอบอย่างที่บอกให้เราเจปังเจแปนไม่ชอบอยู่แล้วแต่เราไปบางอันแต่ว่าไม่ได้ว่า
อืม
mixed media แย่นะบางอันมันก็ ถ้ามันดึงจุดเด่นของแต่ละ media ของมันออกมาได้มันโอเคอย่างของชินไคมาโกโตะอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
ทำเรื่องเดียวทำทั้งหนังทั้งหนังสือการ์ตูนทั้งนิยายอย่างเงี้ยโอเคนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เออคือแม่งก็เด่นเด่นไปของมันไปเลยอ่ะอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือแหม
ครับ
Dot Hack อีกแล้ว Dot Hack เว้ยอ่า
อ่า
เกม
อืม
ภาคเกมนิยาย
อืมอืม
เออแต่ไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกันภาคเกมคือมันเล่าโดยมุมมองของพระเอกเว้ย
อืม
นิยายในเรื่องเดียวกันแต่ว่าให้คนดำเนินเรื่องเป็นนางเอก
ครับ อ่าฮะฮะ
เฮ้ยเข้าท่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแฟร์โอเคแปลกก็ได้ความแปลกใหม่ด้วย
อืม อืมอืมอืม
เออไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนางเอกก็ได้หรือเอาแบบชินไคไปเลยแต่เอาดึงเอาจุดเด่นของ media ไปเลยคือในอนิเมะเราไม่รู้ว่าเอ้ย ในบางจุดเราไม่รู้ว่าตัวละครคิดอะไรอยู่แต่เกิดเราอ่านนิยายเนี่ยเออมันจะมีบทบรรยายว่าเฮ้ยเออฉันคิดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อ่า
ซึ่งหลายๆหลายๆหลายๆบางทีเราเวลาคุยเรื่องชินไคเนี่ยก็มีผู้คนที่ดูเรามาเข้าบอกว่าเอ้ยตรงไหนที่เราไม่เข้าใจในหนังบอกอ๋อในนิยายตรงนี้มีเขียนไว้นะครับเออ
อืมอืมอืม
มันก็ แต่ว่าไม่ได้ว่าเป็นจุดที่ว่ามันเป็นขาดหรือด้อยหรอกคือนิยายมันเป็นข้อดีของมันไงที่มันสามารถเขียนความรู้สึกนึกคิดของตัวละครได้แต่อนิเมะมันทำไม่ได้
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยโอเคแต่อย่างที่บอลแบบที่เราไม่ชอบแบบที่บอลไม่ชอบอย่างเงี้ยผมว่ามัน
ครับ
โลภ โลภไปหน่อย
เออ
ดูไม่ดูดีมากไม่ค่อยดีเลยอะไรประมาณนั้น
อืม แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยหลังจากที่ผมดูไปแล้วแล้วผมก็มาตามดูว่าไอ้มังงะของจิโร่ที่เป็นไอ้ช็อกเกอร์ไซส์อ่ะเป็นยังไงซึ่ง ผมว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เช่นนี่แหละคือความ originality ของ original ของ Shin Kamen Rider
โอ้
คือผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นบริบทเรื่องราวที่ มันไม่มีช็อกองค์กรช็อกเกอร์ในบริบทภาคก่อนๆหน้านี้มันเล่าในทิศทางด้านนี้อ่ะ ซึ่งเรากลับรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย สิ่งเหล่านี้คุณแบบคุณสามารถเอาบางส่วนในนี้ มาใส่ในหนังหลักก็ได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องแบบ element ที่เกี่ยวข้องกับการคารวะหรือแม้แต่ซีนที่แบบว่าโอ้ยระเบิดซูมพุ่งเข้าไปบนเห็นไรเดอร์บนหน้าผาอะไรเงี้ย คือพวกนั้นอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเพื่อถ้าคุณอยากจะเล่าสิ่งเหล่านี้ มันสามารถอยู่ในหนังเลยก็ได้นะเว้ย เออคือ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยสำหรับผมผมเลยรู้สึกว่า วิธีคิด ของผู้กำกับอันโนะที่เขาอยากจะทำหนังคารวะอะแล้วเขาอยากจะคารวะโดยที่ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วยอ่ะมันน่าจะต้อง balance ให้มันดีกว่านี้ได้อีกอ่ะ ณตอนนี้เนี่ยผมดู
อืม
Shin Kamen Rider มาคือผมแบบ มันเกือบจะไม่เป็นภาพยนตร์แล้วนะเว้ยเออมันคือแบบมันเต็มไปด้วยคอนเซปต์
พอ
แล้วแบบ
อืม
การเอาคอนเซปต์คำคมหรือแบบไอเดียต่างๆแบบมาต่อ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 กัน แล้วคิดว่าทั้งหมดนี่คือหนังแล้วอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วหลายอย่างที่มันควรจะเล่ามันไม่อยู่ในหนังอ่ะมันผมว่ามันค่อนข้าง fail ในฐานะภาพยนตร์ มากอยู่เออ
อืม